ผมอ่ะไปอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เป็นเรื่องราวที่น่าสลดใจนะครับเมื่อแรกแต่ว่านะครับผมก็ได้ลงไปในพื้นที่กันนะครับเมื่อแรกแต่ว่าในเกิดเหตุนะครับเด็กซ่องควบพลัดบ่อน้ำนะครับในพื้นที่ก่อสร้างลานเทปาล์มนะครับแล้วก็พอโดดตามลงไปช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตกลงก็คือว่าเสียชีวิตทั้งคู่เลยนะครับเนี่ยบ่อเนี่ยทุกไอ้ทั้งปูนเนี่ยปิดไว้นะครับตรงนี้กำลังทำเป็นลานเทปาล์มอยู่ในพื้นที่เขียนซานะครับ
ค่ะ
เหตุเกิดเนี่ยประมาณบ่ายโมงนะครับประมาณเที่ยงว่าว่านะครับแล้วก็ทางตำรวจภูธรเขียนซาก็ได้รับแจ้งเหตุนะครับว่ามีเด็กแล้วก็ผอเด็กลงนะครับพลัดบ่อสองคนนะครับ มีพันตำรวจเอกอานุภาพจันดิทวงศ์นะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเขียนซาลงพื้นที่แล้วก็ประสานกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกุศลศรัทธานะครับแล้วก็ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็เขตสิบเอ็ดนะครับจัดกำลังเจ้าหน้าที่แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือเต็มสูบนะครับนะมีทางด้านของนายอำเภอเคียนซานะครับนายสันติบุญรอดมารวมอำนวยการช่วยเหลือกันด้วย
ค่ะ
นะครับที่เกิดเหตุในเมื่อที่บอกว่าเป็นลานเทปั้มลานเทไม้นะครับที่กำลังก่อสร้างของนายวัชระบุญช่วยนะครับอ่าแล้วก็ผู้ประสบเหตุทั้งสองคนนะครับคนแรกคุณคือคนพ่อนะครับชื่อนายธวัชชัยประชุมวันนะครับอายุยี่สิบห้าปีแล้วก็ลูกนะครับชื่อเด็กชายธนากรประชุมวันอายุสองขวบครับ
ค่ะ ค่ะตรงลานเทปาล์มที่เกิดเหตุค่ะก็มีการท่มดินและก็เทพื้นปูนสูงเกือบอีถึงขอบบ่อน้ำเก่าแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่ทันได้ท่มที่บ่อน้ำเนี่ยลึกประมาณสิบเอ็ดเมตรค่ะแล้วก็มีน้ำอยู่ข้างในเนี่ยห้าเมตรแล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะมีการตรวจสอบปริมาณออกซิเจนค่ะก่อนที่ว่าอีลงไปกู้ร่างพบว่ามีอยู่เพียงสี่เมตรเท่านั้นค่ะจึงไม่สามารถที่จะให้เจ้าหน้าที่ลงไปได้เพราะว่าก็จะเกิดอันตรายกับเจ้าหน้าที่ได้นะคะเขาเลยมีการเปลี่ยนแผนค่ะชายเป็นเปลตะกร้าและก็ชายตะข้อช่วยดึงขึ้นมาในช่วงของเวลา
ครับ ครับ
สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีเจ้าหน้าที่มูลนิธิก็สามารถนำร่างขึ้นมาได้ทั้งสองคนและก็ต้องเรียกว่าเป็นภาพที่สลดใจนะคะเพราะว่าเสียชีวิตทั้งสองคนค่ะ
ครับผมเจ้าหน้าที่เมื่อวานนี้ก็ไล่สิบคนนะครับตัวไทยมุงนี่ก็ลักรอย
ค่ะ
นะครับก็มาดูเหตุการณ์กันนะครับแล้วก็พอมีการนำศพขึ้นมาได้เนี่ยก็มีเสียงร้องไห้กันระงมเลยครับทุกคนเนี่ยก็สลดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะครับคือนายอภิรักษ์จันรอดนะครับก็บอกว่าตนเองกับเพื่อนเนี่ยก็ทำไฟกันอยู่นะในลานเทปาล์มที่กำลังก่อสร้างแล้วจู่ๆก็พอของเด็กนะครับที่ตกน้ำไปเนี่ยก็วิ่งมาห้าแล้วก็มาห้าอุปกรณ์ช่วยกันบอกว่าเด็กลงนะเด็กผลัดน้ำ
ค่ะ
เราเราว่างที่ห้าห้าเชือกห้าอุปกรณ์ก็ปรากฏว่าพอเด็กก็ร้อนใจโดดลงไปช่วยแต่แล้วก็ทางเพื่อนๆไปเอาไม้ไผ่ยาวๆมาถึงก็ยืนลงไปให้จับจับได้แป๊บเดียวก็ลุดไปลุดมือนะครับเนื่องจากน่าจะหมดแรงเพราะว่าในบ่อข้างหลังนี่มันลึกแล้วก็มันไม่มีอากาศให้หายใจนะครับเจ้าหน้าที่นี่เขาตรวจสอบกันอย่างดีแต่ว่านะครับก่อนที่จะลงห้าทางช่วยเหลือนะครับนะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียด้วยนะครับเขามีการเอาข้องมาปิดปากบ่อไว้แล้วนะแต่แต่ว่าปรากฏว่าเมื่อเศษเบืองหรือว่าอะไรที่ปิดไว้เนี่ยมันมัน
อืม
มันไม่พอ
อืม
นะมันกันไม่ได้
นี่เป็นอุทาหรณ์ค่ะพี่บาเลสค่ะเวลาอีช่วยใครเนี่ยเราต้องมีสติให้มากๆต้องวางแผนก่อนว่าอีช่วยผันปลื้อ
ครับ ครับ
เหมือนกับว่าเวลาเราขึ้นเครื่องบินนั้นเขาจะบอกว่าเราเนี่ยต้องใส่ท่อออกซิเจนให้ตัวเองก่อนก่อนที่จะไปดูแลผู้ผู้ที่อยู่ใต้การดูแลนะคะถ้าว่าคุณพ่อยังคิดอีกสักนิดอาจจะรอตั้งสองคนก็ได้
ครับ ครับ ครับผม
ก็ต้องย้ำว่าข้อแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งคู่ด้วยค่ะ
แล้วก็ต้องมีการเฝ้าระวังเด็กด้วยนะครับในพื้นที่การก่อสร้างนะครับอาจจะไม่ได้มีบ่ออาจจะมีอย่างอื่นมีสายไฟมีอะไรก็ต้องก็ต้องระมัดระวังกันนะครับเด็กก็ยังเล็กช่องควบว่าว่านะครับก็ก็อาจจะยังซนยังไม่ไม่รู้เรื่องในวิธีการป้องกันตัวเองในพื้นที่ก่อสร้างอาจจะต้องกันเด็กไม่ให้เข้ามานะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ